เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ TOYota Corona นะครับ รถสวยๆสภาพดี รถมือสองคัดเกรดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเลยนะครับคันนี้ท้ายโด่งครับ 1.6 ปี 39 เครื่องหัวฉีดครับเกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power body สวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักกระจกไฟฟ้าครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ ช่วงล่างดียางดีทั้ง 4 เส้น แอร์เย็น ห้องเก๋งสวย เครื่องยนต์ดี มีเพลงฟังครับ รถไม่แก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ ภาษีเต็มปีเลยนะครับ ใช้กันยาวๆ ยันปีหน้าเลยครับ ภาษีปี 66 ราคาเพียง 49,000 บาทนะครับ มีงบ 49,000 ก็มีรถขับได้ครับ ไปจ่ายตลาดเดินทางไกลกับข้าวคืนสบายครับ ราคาย่อมเยา ราคามอไซค์เลยทีเดียวนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางนัดหมายกับผู้ขายนิดนึงครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ สีสันเงางามรอบคันครับสวยนะครับท่านใดหารถโซนนี้อยู่ราคาประมาณนี้อยู่ก็ไปลองดูกันได้ครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบาะผ้าสภาพดีครับ เบาะผ้าสลับกับหนัง เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาดสวยๆคุ้มๆครับ 49,000 บาท ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ห้องเครื่องเกลี้ยงเกลาครับ สะอาดสะอ้านแห้งๆตามรูปนี่เลยครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ กว้างขวาง ภาษีมกรา66นะครับยางนะครับ ปี 20 นะครับยางปี 20 ก็ใช้ได้อีกหลายปีครับ 2-3 ปี ท่านใดสนใจก็ไปดูกันได้ครับคันนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ